ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ มาอย่างบ่มีปีมีคุยเลยค่ะพี่น้อง ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำยางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ทันเลยค่ะเมื่อคืนนี้บ่ทันเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย วางไว้เป็นจุดเป็นจุดเนาะค่ะเนาะ ขาวอากลากค่ะพี่น้อง กะสิแม่นยางข่อยเนาะพี่น้องเนาะ วางไว้เป็นจุดเป็นจุดบ่ทันเลยค่ะพี่น้อง บ่ทันเลยทั้งผุ่นคือกันค่ะ ผุ่นผุ่น อากลากเลย มาอย่างบ่มีปีมีคุยค่ะพี่น้อง หยอดได้ครึ่งเดียวนึง โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายเหี่ย เสียดายแฮงเจ้าของเด้ ฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ โอ้ย ก็ดีไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ก็ซ่างมัน ชาวสวนยางเขาต้องทำใจอยู่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ป้าไพก็ว่าสิหยอดไปตาม อันใดพอหยอดได้ก็สิหยอดไปเนาะค่ะ อันนี้ก็สิพอได้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ยังขุ่นอยู่ค่ะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็สิทำงานเนาะค่ะเนาะ เก็บยางเข้าโปเนาะ อันไหนพอหยอดได้ก็หยอดไปค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะที่แวะเข้ามาชมค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ